ความแห้งแล้งทุรกันดารคือความทุกข์แสนสาหัสของชาวไร่ชาวนา ผู้กรำแดดกรำฝน ผลิตข้าวและพืชผลให้ผู้คนได้อิ่มท้อง แต่เมื่อฟ้าฝนแห้งแล้งจนพื้นดินแตกระแหง พวกเขาก็ได้แต่เฝ้ารอ รอวันที่น้ำจากฟ้าจะหลั่งมาชโลมดิน ฝนหลวงเป็นดั่งน้ำทิพย์จากฟากฟ้า ทุกครั้งที่พสกนิกรลำบาก ก็จะมีน้ำพระทัยจากในหลวงมาช่วยเสมอ ฝนหลวงถือกำเนิดมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในภาวะฝนแล้งหรือฝนทิ้งช่วง ทั้งด้านการเกษตรและการอุปโภคบริโภค นอกจากนี้ฝนหลวงยังช่วยเสริมสร้างเส้นทางคมนาคมทางน้ำ โดยเฉพาะในบริเวณแม่น้ำที่ตื้นเขิน เพิ่มปริมาณน้ำในเขื่อนเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าฝนหลวง พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถในการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งที่เป็นประโยชน์มาแก้ไขปัญหาในการพัฒนาประเทศ น้ำที่เน่าเสียก็สามารถบำบัดให้เป็นน้ำดี ด้วยกังหันน้ำชัยพัฒนา โดยทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของโลกที่ได้รับสิทธิบัตรในพระปรมาภิไธย พระองค์ทรงเป็นพระบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทย และพระบิดาแห่งการประดิษฐ์โลก วันนักประดิษฐ์ประจำปี 2557